สนับสนุนโดย นมถั่วเหลืองดีน่างาดำ โลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาว
วันนี้ลูกสาวมีเรื่อง super high technology มาอัปเดตอีกแล้วเห็นไหมแต่งตัวอวองการ์ดมาก
อะไร
เป็นเรื่องทีวีสุดไฮเทค
มันไฮเทคยังไงหรือว่ามีคนก้าวออกมาจากทีวีหรือยังไง
อธิบายยากนิดนึงเรื่องไฮเทคแบบนี้ต้องให้คุณผู้ชายเขามาอธิบายดีไหมก็เลยส่งคุณท็อปณัฐเศรษฐ์เขาไปร่วมงานจะได้ไปล้วงความลับมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะ
เอาสิ
สวัสดีครับพี่แม่พี่ม้าพี่ชมนะครับแหมเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆอย่างเงี้ยของไฮเทคผมถนัดที่สุดเลยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเสียตังค์นะครับวันนี้ผมจึงพาคุณผู้ชมนะฮะมาที่งานของ Samsung QLED TV Presents Light Makes Perfect Color นะครับซึ่งภายในงานนี้นะฮะนอกจากจะเห็นคนแล้วก็เซเลบมากมายนะครับเราจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของวงการทีวีในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมเห็นเขามีจัดเป็นบูธต่างๆเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่านะฮะว่ามุมนี้เนี่ยเขามีอะไรให้ผมเล่นบ้างครับ เขามาให้ผม register ผมก็มาใส่ tag เนี่ยนะครับมาติ๊กตรงนี้ก็จะมีรูปหน้าผมขึ้นมานะฮะแล้วก็มาพร้อมกับชื่องานเดี๋ยวไปดูต่อดีกว่าว่าด้านนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ดีไซน์สุดยอดเหมือนกันเลยอะ คมชัดมากเลยอะอันนี้เป็นจอ3มิติด้วยป่ะฮะ จอ3มิติเลยครับ เอ้า พี่พีเคสวัสดีครับแม่ผมกำลังยืนโง่ๆแบบอยู่พอดีเลยพี่
คุณจะยืนโง่ได้ไงคุณมาในงานที่มีเทคโนโลยีล้ำที่สุดขนาดนี้
ก็จะบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ใช่เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปคุยกับพี่พีเคใช่ป่ะเรื่องทีวีป่ะ
ใช่วันนี้คุณได้เห็นเลยคือไม่ใช่ว่าผมอธิบายอย่างเดียวนะคุณจะได้สัมผัสเลยว่ามันดียังไง
เนี้ยผมกำลังงงอยู่พี่เพราะว่าตรงเนี้ย มันเป็นจอใช่ป่ะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นจอสีไงแต่พอมาตรงนี้มันเป็นจอสีแล้วเห็นเลยว่าแบบมันโค้งด้วยอ่ะ
ที่บอกว่า light make perfect color เนี่ยก็เพราะว่า quantum dot เทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้แสงจากจอภาพของ QLED TV เนี่ยมันพ็อปออกมามันชัดเจนมากๆที่ผมชอบเนี่ยคือวิธีการดีไซน์ของเขา
ครับมันยังไงพี่
นี่คือสาย optic cable ที่ คุณเสียบไปแค่เส้นเดียวคุณสามารถเชื่อมต่อทุกอย่างกล่องเคเบิลไอ้เครื่องเล่นเกมทุกอย่างที่ HDMI ของคุณอะ ไม่ต้องมารกรุงรังใต้จออีกต่อไป
พี่พีเคแล้ววันนี้พี่มาดูทีวีเนี่ยพี่ซื้อแต่งที่ไหนครับจะไปแต่งเรือนหอหรือเปล่าครับ
ครับแม่อ๋อ
โยเหรอโยเหรอ
ครับ แม่
แม่ทุนหัวเปล่า
แม่ท็อปเล่นอีกแล้วครับแม่
ถามแค่นี้คุยไม่ได้เหรอ
ว่าไง
ตอนนี้รู้ไงแต่งคอนโดอยู่ที่หนึ่งคอนโดที่ว่าเนี่ยจะเป็นเรือนหอของโยกับพี่หรือเปล่า ไม่พี่มีอะไรติดจมูกเหรอใช่ไหม
ทีวีใช่อยู่แล้วแต่ว่าจะแต่งหรือเปล่าเดี๋ยวคอยลุ้นกันไปต่อกันละกัน
ปกติสองคนนี้ชอบดูหนังประเภทไหน
romantic comedy ก็คุณคิดดูว่าหน้าอย่างนี้จะชนะใจน้องได้ยังไงถ้าเกิดไม่ได้รอยยิ้ม
อ๋อ พี่สามารถจะจับมือนั่งดูตรงไหนในมุมโค้งตรงนี้เพื่อได้ภาพที่สวยชัดแล้วใช่ไหมพี่
ครับขอตอบแทนทุกคนเลยนะครับว่าท็อปไม่ใช่เกย์ครับ
โห แล้วนอกจากจะเป็น brand ambassador แล้วเดี๋ยวนี้ต้องไลฟ์สดๆด้วยใช่ไหมกับการเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทย
ครับ ใช่ครับ ผมทำทุกอย่างเพื่อเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในชีวิตผม
แล้วนอกจากนี้จะต้องเก็บตังค์เพื่อจะไปสร้างเรือนหอกับโยเกิร์ตด้วย เดี๋ยวพี่วันนี้รับ job อีกอย่างหนึ่งคือเป็นพิธีกรด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อคิวผมได้แล้วครับสคริปต์เฮ้ยเจอกันเนาะสคริปต์นะ โอเคครับ เดี๋ยวเตรียมขึ้นเวทีได้แล้ว ไป
ดูแล้วกันฮะเวลาผมพูดถึงโยเกิร์ตหรือพูดถึงเรือนหอเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ แต่ confirm แน่นอนว่าสองคนนี้เขารักกันมากๆนะครับ ช่วงนี้แบบเห็นใครมาเป็นคู่ผมจะอิจฉามากเลยครับ สวัสดีครับ โอ้โหดูตั้งใจดูกันมากเลยอะครับครับผม
สวัสดีค่ะตั้งใจดูจอใหม่อยู่
คือดูนี่คือกะจะซื้อไปแต่งบ้านใหม่หรือเปล่าหรือยังไง
ให้กะให้ท็อปซื้อให้
ให้ผมซื้อให้เหรอครับ
นี่ครับ
เออ
ที่นี่เขามีผ่อนอะไร
<laughs>
ได้ไหม
ยังไงหรือเปล่า เห็นไปเที่ยวกันมาตอนนั้นถ่ายรูปน่ารักมากเลย
ครับ
ใช่ช่วงนี้
อะ
ใช่ครับ
กำลังฮิตดำน้ำเพิ่งเริ่มฝึกดำ
ดำน้ำครับผม
จริงเหรอครับ
น้ำใช่
ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ
ค่ะโชคดีมากที่เราไป
สนุกมากครับ
dive แรกๆแล้วเราก็เจอ whale shark เลย
ว้าวเจ๋งมากเลยอะ
สามตัวพร้อมกัน
ใช่ครับ พร้อมกันเลย
ดีจังเลยอะโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
นี่เลยครับ ตอนนี้ผมมาเจอซีแล้วครับสวัสดีครับคุณซีครับแหมใช่เลยอ่ะงานอย่างนี้ต้องแบบมาเจอซีถึงจะแบบอัปเดตเกี่ยวเรื่องวงการแบบไอทีอะไรที่มันไฮเทคอะไรแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะ งั้นเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างอ่ะพอตอนนี้เรามาดูตัวใหม่
คือจริงๆ ตัวเนี้ยมันมีฟีเจอร์เจ๋งๆ หลายตัวซีชอบตัวนี้ ตัว One Remote ตัวเนี้ยก็คือแบบมันทำได้หลายอย่างมากแล้วมันรวมอยู่ในรีโมทตัวเดียว
อืม
สมมุติว่าพี่ท็อปอยากได้อะไรเนี่ยก็สามารถพูดเพื่อที่จะสั่งงานให้มันเปิดเรื่องที่เราต้องการได้ Find me some YouTube video มันก็จะได้ยินสิใช่ป่ะ
นี่ไง
Show me Britney Spears
ว้าว
อะไรแบบนี้นะคะก็จะไปหาคลิป
สุดยอด
Britney Spears มา ก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกับจอคอมพิวเตอร์จอยักษ์ที่อยู่ในบ้านเราเนาะ
ครับหรือว่าเหมือนแบบมือถือไปอยู่ตรงนี้อะไรอย่างงี้เนอะใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่อันนี้สรุปให้ซีกลับบ้านแล้วเนาะ
เขาให้แต่รีโมทหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยต้องไปถามเขาปะเนี่ย
ขอบคุณพี่ท็อปมากค่ะ
ไม่เผื่อถ้าได้จะขอด้วยนะครับ
เอาเหรอ
ผมเหมือนจะเห็นนะฮะว่าตรงนี้มันจะมีแสงสีพิเศษพิเศษนะครับเป็นสี rainbow เลย โอ้คุณมิมี่นะฮะดีไซเนอร์ของแบรนด์มิลินนะครับมาด้วยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับนี่ครับสวัสดีครับสบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณ สบายดีค่ะ
แล้วนี่กำลังทำอะไรอยู่เห็นกำลังหมุนตัวนี้เล่นอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังเล่นอยู่เป็น Light Make Perfect Color ถ่ายรูปจากทางนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีแสงตกกระทบกับชุดของเราแล้วก็ผิวของเรา
อ๋อ
จะตาม
มันทำอะไรล่ะครับ
movement ของเรา
ก็ว่าจะถามอยู่เลยฮะว่าแบบพี่มาจากในวงการแฟชั่นแล้วแฟชั่นกับของไฮเทคนี่มันเข้ากันยังไงครับจริงๆแล้ว
จริงๆนอกจากแฟชั่นแล้วเนี่ย ตัวมี่เนี่ยก็ต้องแบบแอบมาอัปเดตนวัตกรรม
ครับ
บางคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวกันแต่จริงๆ มันใกล้ตัวมาก แฟชั่นเนี่ยมันขาดกันไม่ได้เลยเรื่องสี
ครับ
แสงสี แสงที่ชัดเจน ซึ่งวันนี้เนี่ยมิลินเนี่ยนะคะ ก็จะมีทำเหมือนเป็นมีส่วนร่วมกับโชว์พิเศษด้วย
อ๋อเหรอ
ใช
ครับ
่
อย่างที่ว่ามีโชว์พิเศษกับทางซัมซุงนี่คือมีโชว์อะไรเหรอครับ
ก็คอนเซปต์จริงๆ โชว์เนี่ยใน
ครับ
section ของมิลินเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นคอนเซปต์ Night Temperature แสงที่แตกต่างเนี่ยมันจะสร้างสีที่แตกต่าง
ครับ
เหมือน texture เนื้อผ้าสีต่างๆเนี่ยความสะท้อนของแสงเนี่ย
ครับ
มันจะสร้างแสงใหม่ ๆ มาได้ เดี๋ยวรอดูใช่
โอ้โอเค
แล้ว วันนี้เป็นครั้งแรกของมี่เหมือนกันที่ได้มาแบบเห็นทีวีแบบจริง
ครับ
ๆ โดยเฉพาะรุ่นที่มันขาตั้งสามขา
อ่า
ที่ไม่มีสายเลยคือแบบฟินมากชอบมาก จะจุกกระบ้างทุกเครื่องเลยเดี๋ยวรอแบบเลิกงาน
โอเคครับ เยี่ยมเลยครับเดี๋ยวว่าจะขนไปด้วยเครื่องหนึ่งเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะ โอเคได้ค่ะ
นี่ครับ แหมมางานแบบนี้นะครับ ผมชักติดใจแล้วก็หลงไหลความสวยและความไฮเทคนะครับของ Samsung QLED TV เครื่องใหม่เครื่องนี้แล้วนะฮะ ผมว่าผมอยากได้สักเครื่องหนึ่งเนี่ยกลับบ้านไปดูรายการโปรดของผมนะฮะ แต่รายการโปรดที่ว่าเนี่ยก็รายการ3แซบเนี่ยนะครับ แต่ว่าไปแล้วเนี่ยผมขออนุญาตเนี่ยไปคุยต่อรองเขาก่อนดีกว่านะฮะว่าค่าตัวผมเนี่ยจะพอกับสายเส้นหนึ่งเขาหรือเปล่า เพราะอยากได้มากจริงๆครับ ขอตัวแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โหตายแล้วตายแล้วดีไซน์ก็สวยมากๆเลยทีเดียวเนาะเหมาะมากๆเลยนะกับบ้านของแม่
ขอบพระคุณมากค่ะพี่มา
ซื้อสิซื้อ
ซื้อ แหมมาพูดเรื่องซื้อจัดให้น้องสักเครื่องสอง
ทำไม
ไม่แต่ว่าอันที่
เครื่อง
ฮะ
จริงเนี่ยดีไซน์เขาก็เรียบหรูนะเขาก็เหมาะกับบ้านคุณแม่เหมือนกันนะ
เออ ขอบพระคุณมากค่ะ
อย่าต้องไปเปรยให้ผู้ชายคุณพี่บอกโอ้ซื้อให้หน่อย
ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้
ไม่เอางี้เอางี้เดี๋ยวมีผู้ชายอีกคนนึงอ้อนแกดีกว่าไหมอ้อนแกซื้อให้เรา
เอาไง โอ้ย ต้องบอกงี้ ผู้ชายคนนี้นี่นะนี่ออนเขาเนี่ยรีบๆออนเลยนะ เดี๋ยวจะไม่ไหวแล้ว
ไว้
ไม่อันนี้นะคะห้ามพลาดกันเลยเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเป็นผู้ชายที่แบบว่าดูอบอุ่นอายุมากแล้วแต่เสียงดีมาก
เอาสิเอาสิจะเป็นใครพักกันครู่เดียวค่ะ
ค่ะ